หน้าตาสดใสแล้วเวลามันเปิดผมออกอะกินดีๆลูกกินดีๆเดี๋ยวขังคอนะ
แผ่นดินตัดผมร้านไหนครับเนี่ยฮะ
เยอะดี
ตัดผมร้านไหนฮะบอกกล้องหน่อยดิตัดผมร้านไหน
ของด้านไหน
ร้านไหน
ตอนตอนตอนที่ร้านโก
ที่ข้างร้านโกเหรอ
ที่ข้างร้านโก
ร้านลุงเลยนะ
ลุงลุงตี
ทรงเนี้ยนะร้านลุงตี
ชงเนี้ย
ไปถึงแค่หน้าร้านลุงตีไม่ใช่เหรอดิน
ไปถึงร้านลุงตีค่ะ ดินร้องไห้
แล้วสรุปตัดที่ไหน
ถูกตัดที่บ้าน
ไม่ใช่ที่ร้านลุงตีใช่ไหม
นี่ถ้าไม่ใช่เลยร้านลุงตีไม่มีลูกค้าเลยนะเนี่ย
ไปร้านลุงตีแผ่นดินร้องไห้ ดีนะมันยังบอกเขาอ่ะ
เอาไง
ร้องไห้ฮือๆเลยเหรอ
อ้าวมัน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 
อุตส่าห์บอกจะซื้อไอติมมีหนวดยังไม่เข้าเลยอ่ะไม่รู้ใช้มุกไหนแล้วอ่ะ